สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพาพี่พาน้องมาชมแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ นี่ครับ หม่องเก่านี่แหละครับพี่น้อง เป็นแปลงสาธิตนะครับ อยู่ในศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับพี่น้อง ลุงจักรก็สิพามาติดตามแปลงเบิ่งนะครับ ว่าหลังจากเพิ่นปลูกปอเทืองไว้ จนออกดอกเหลืองอร่ามสวยงามแล้ว เพิ่นเฮ็ดจั่งใดครับพี่น้อง นี่มาเบิ่งกันนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็ได้ไถกลบนะครับ ปอเทืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง นี่ต้นปอเทืองที่คลิปที่แล้วลุงจักรมาถ่ายให้พี่น้องรับชมนะครับ ต้นปอเทืองกำลังออกดอกงามเลยครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ได้ไถกลบไว้แล้วนะครับ นี่พี่น้องมาเบิ่งนี่ นี่ก็เป็นต้นปอเทืองนะครับ ที่ทางศูนย์เพิ่นไถกลบไว้นะครับ นี่ครับ ก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ไถกลบไว้เลยนะครับ ให้เพิ่นเป็นพืชปุ๋ยสด เพิ่นสิมีไนโตรเจนสูงครับ ปอเทือง เฮาก็ไถกลบไว้ลักษณะแบบนี้ แล้วก็อีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เฮาก็จั่งลงมือเพาะปลูกได้นะครับ นี่พอปอเทืองเพิ่นย่อยสลาย เป็นลงในดินนะครับ นี่พอปอเทืองเพิ่นย่อยสลายแล้ว เพิ่นก็สิเป็นปุ๋ยสดชั้นหนึ่งเลยครับพี่น้องนี่ มีไนโตรเจนสูงนะครับ นี่ตอนนี้ทางศูนย์เพิ่นก็ไถกลบไว้แล้ว มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ เพิ่นก็ไถไปเลยพี่น้องนี่ ต้นสูงๆ รอบที่แล้วที่มาถ่ายให้เบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็กลบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ วิธีการปลูกปอเทืองเป็นพืชปุ๋ยสดปรับปรุงบำรุงดินนะครับ ก็สิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวพามาชม ตอนนี้เฮาก็ได้ขึ้นมาบนทางเดินไม้ไผ่ครับพี่น้อง นี่เพิ่นเฮ็ดทางเดินไม้ไผ่ไว้ นี่ครับ ถ่ายให้พี่น้องรับชม นี่แปลงหม่องนี้ก็ทุกๆ ปีนะครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดนาพี่น้องนี่ เพิ่นก็สิดำนา หว่านเอา ลางปีก็หว่าน ลางปีก็ดำเอานะครับ นี่ หรือว่าเฮาสิปลูกพืชอย่างอื่นก็ได้นะครับ หลังจากเฮาไถกลบปอเทืองไปแล้ว ก็ถิ่มไว้แบบนี้นะครับ จักระยะเวลาจัก 1 เดือนโดยประมาณนะครับพี่น้อง เฮาก็จั่งลงมือเพาะปลูกได้นะครับ ถ้าเป็นนาทางบ้านเฮานะครับ เป็นนานำไฮ่นานำท่งนาบ้านเฮานี่ หลังจากฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนี่ หมายถึงเกี่ยวข้าวแล้วนี่ เฮาก็หว่านปอเทืองไว้เลยครับพี่น้อง นี่หว่านปอเทืองไว้ให้เพิ่นเกิด แล้วก็เฮาก็ไถกลบหมักดินไว้เลยครับพี่น้อง นี่หมักไว้ให้เพิ่นเกิดขึ้นมาใหญ่ๆ นะครับ พอเพิ่นเริ่มออกดอกเหลืองๆ นะครับ เฮาก็ไถกลบไว้นะครับ นี่ก็สิเป็นแบบนี้ หม่องนี้เพิ่นก็ไถกลบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิดำนาหรือสิเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวลุงจักรก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ นี่สุดยอดเลยครับพี่น้อง ก็ลองเบิ่งเอาไปปรับใช้ในที่นาเฮาครับ นี่ตลอดรอบๆ แปลงเพิ่นก็ขุดเป็นคลองไส้ไก่ไว้รอบเลยครับพี่น้อง นี่ก็ปลูกบัว ปลูกต้นบัวนะครับ ก็เก็บบัวขายก็ได้พี่น้อง นี่เพิ่นเลี้ยงปลา เลี้ยงปลา เลี้ยงหอยลงในป่าบัวนี่แหละครับ นี่ นี่เสียงกบเสียงเขียดเห็นบ่พี่น้อง นี่ค่ำแลงมาแล้ว เสียงกบเสียงเขียดก็เริ่มฮ้องแล้วนี่ นั่น <laughs> เสียงธรรมชาติเลยครับพี่น้อง นี่สุดยอดเลยครับ นี่ครับ ทุกแปลงเพิ่นก็สิขุดเป็นคลองไส้ไก่รอบไว้เลยครับพี่น้องนี่ เพื่อกระจายความชื้นนะครับ เข้าสู่ในแปลงนี่ มีน้ำขังอยู่ในคลอง ความชื้นก็สิกระจายเข้าไปนะครับ ลักษณะของการขุดคลองไส้ไก่นะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้เบิ่งครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ สิเป็นจั่งใด เพิ่นสิปลูกอิหยังลงแน่นะครับ เดี๋ยวลุงจักรก็สิมาติดตามอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ ทุกแปลงเลยครับ นี่เพิ่นไถกลบไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ก็โอเคนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลุงจักรพาย่าวก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ